สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม โอ้ผมเช่นเคยครับบ่าวแว้ครับผม ขอเดินอากาศสวัสดีพี่น้อง บ่แต่ทางอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างประเทศและในประเทศครับเนาะ เขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิป ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าสวน เอาให้เข้าสวน อัปเดต ทุเรียนหลังจากเขาตัดแล้วนะครับเนาะโอ้หน่อไม้หลายแต่พี่น้องเลยคุณ หน่อไม้หลายหลาย โอ้โหหน่อไม้หลายอยู่ครับ หลังจากที่ตัดทุเรียนเสร็จแล้วนะครับเนาะว่าทุเรียน ผลผลิตปีที่แล้วปีปีนี้ไม่ปีที่แล้วปีนี้ ได้หลายบอนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ทุเรียนหลังจากตัดแล้วเขาเฮ็ดจังไดแน่ นี่ครับ แต่งต้นแต่งกิ่งเขาออกเบิดแล้วครับ อ่า เพื่อจะทำการ เอาลูกใหม่ปีหน้าเอารุ่นใหม่นะครับเนาะ ยังสียังเหลืออยู่ในต้นอยู่ประมาณ อ่า สองหน่วย ครับผม หรือสองลูก เห็นไหมครับต้นนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ครับ ต้นสองปีกว่า นี่ครับมีก็ต้นหาหกปีแล้วครับนี่ ตัดแต่งกิ่งไว้เรียบร้อยไปแล้วครับ สิเว้าสู่พี่น้องฟัง <coughs> ว่าผลผลิต เป็นไปตามที่ต้องการบอ ครับเนาะ ทุเรียน ออยู่สวนกระตวมตาคาเฟ่นะครับเนาะ ตั้งไว้ อยู่ประมาณเกือบสองร้อยลูกแต่ว่าบ่ถึงครับแต่ว่าก็ เกินคาดครับยอดขายเกินคาด ครับเนาะยอดขายเกินคาด กำไรบ่ต้องพูดถึง เพราะว่าลงทุนหลาย <laughs> ลงทุนหลายบ่ต้องหามากำไรครับพี่น้อง ครับเนาะบ่ต้องทำหากำไรเลย นี่ครับตัดออกเบิร์ดนี่เขากำลังแตกยอดอ่อนครับเห็นว่าแต่งต้น อ่าล่างต้นเขาเรียบร้อยล่างต้น เตรียมบำรุงขยายรากเห็นไหมครับ ขยายรากให้เขาแล้วนะครับเนาะของผม นี่เขาสูงสูงครับ ตัดปลายออกเบิดครับผม นี่ก็สิเหลืออยู่ต้นนี้แหละครับยัง เหลือตัวนี้ต้นหนึ่ง เหลือไว้อยู่สองลูกนะครับเนาะ ที่เป็นที่หลังเขา ต้นนี้ที่ว่าเหลือไว้นี่เพราะว่ายังครับ เป็นหลังเขา เอาไว้เพื่อยัง จะให้เขาสุก ค่าต้น ร่วงเองเนาะครับเนาะ ให้เขาร่วงเองเนาะครับเนาะว่าจะได้ร่วง ว่าจะสุกหวานหอมขนาดไหนนะครับครบนะครับเนาะ เลี่ยนหมอนทอง นะครับ อู้หญ้าพี่น้องเอ้ยเต็มสวนเต็มน้ำเลย หญ้าก็ได้ นะครับหญ้าก็หลายเนาะผมอู้ ให้เชียวขึ้นได้พี่น้องหญ้ากระไรปลากระไร แล้วเขาก็ต้องเอาขึ้นแล้วเด้อต้องหาวิธีเอาขึ้น เอาขึ้นไว้แล้วครับนี่ งูเหี่ยวเขี้ยวคอก็สิมีนะครับเนาะ เพราะว่าจะเป็นต้นทุเรียนหรือว่าต้นบักเงาะ กระตัดแต่งกิ่งลงเบิดล่ะพี่น้อง บักเงาะก็สิมีอยู่ผุนไปปลายแน่ สูงสูงแน่หมู่ใดเก็บบ่ถึงเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้กินเขานี่ ยังสิเหลือเห็นปลาปลายอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ หน่วยก็สิบ่ได้งามเห็นบ่ครับนี่ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นแหละครับ หน่วยก็สิมีประมาณนี้แหละมันก็เหลือหลายแล้วเพราะว่าแต่งกิ่งแต่งงาลงหมดแล้ว นะครับเนาะ ทั้งต้นบักเงาะแน่ ฝั่งนี้ก็ต้นนี้ก็เริ่ม ต้นมีสีสันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ต้นนี้ นั่นแหละครับก็เขามาอัปเดตพี่น้องได้เบิ้ง ครับผมคนตามหาว่าโอ้บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วนะครับเนาะ ก็ถ่ายไปไปทงหน้าก็ถ่ายให้ทงให้ทงหน้าเนี่ยนะครับผมช่วงฤดูทำนานะครับเนาะ นี่ครับหมูต้นใหญ่ก็อุดมสมบูรณ์ใหญ่ นี่ครับ ใหญ่แห้งพี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่ครับ ปุ่นกำลังออกยอดอ่อน เอ๊ะมีครับตัวแตงใบแตงงาเขาออกหมดแล้วล่ะครับ เออยังถึงแต่ขวนไว้นั่นละ หมูที่ว่าเฮา เออเกิดมาอย่างครับหมูที่เฮา เก็บหน่วยเขานั่นแหละครับยังอยู่ให้พ่อได้เห็นอยู่นะครับเนาะ เอาผมจะซิมบอกเงาะกัน ผมก็ไม่ได้เข้าสวนมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง นะครับเนาะ ไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเลยมีเวลานะพี่น้องเอ้ยอยากการอยากงาน นี่นอกกล้วยหอมข้าววิดิตก็ยังมีอยู่นะครับเด้อ เพื่อต้องการ ยังพอมีอยู่ ต้นบักมะยงชิดต้น ทุเรียนรุ่นนี้เนี่ย นะครับ นี่เป็นโรคครับนี่ท่ายาเขาเห็นบ่ครับนี่แต่งกิ่งไว้เห็นบ่ เดี๋ยวก็สูงท่าน ฟังนี่นะครับเนาะ เนี่ยครับเดี๋ยวก็สูงท่านฟังนี่ รอติดตามเบิ่งตอนต่อไปว่าทุเรียน ฟังกำลังสีลงไหม ท่านในท้ายคลิปพี่น้องดูครับเดี๋ยวผมเดินระบบน้ำแล้วก่อนตั้งแต่เดินระบบน้ำ วิธีการปลูกนะครับเนาะ ดูแลรักษาจังได นะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ <coughs> เขาเบิ่งสวนปกติเขานี่แหละครับ นี่ครับตั้งแต่ล่างต้น ต้นโค่นต้นเขาเป็นหยังทุเรียน ปลูกเห็นว่าหากเขาลอยเห็นว่าครับหากเขาบ่อยฟังดิน หากลอยเพราะว่าหยัง เวลาเขาหลากเนาโค่นเนาเขาสิเห็นเลยครับเขาสิรักษาเขาได้ เขาจะได้ขุดเปิดนา เขาเบิ่งนะครับเนาะให้มันหูว่าเนาคือบ่เนา สินะครับ แล้วครับทุเรียนเขาก็ยังอยู่ครับ ยังให้พี่น้อง ทาง เอฟ ซี เดี๋ยวเขามาเบิ่งอยู่ครับผม ผู้ใดต้องการเขาเบิ่งก็ เขาเบิ่งได้ครับที่กระโจมตาคาเฟ่หยุดทุกวันพุธครับผม ร้านเปิดเวลา อ่า เจ็ดนาฬิกาครับผมเจ็ดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลง นะครับเนาะเปลี่ยนเวลาปิดเปิดไหมโอ้ผักนัด ผักนัดก็จะสุกกว่าพี่น้องก็ยังขนมันสิโลนนะครับเนาะ สับปะรดนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ ต้นบัก ไฟ บ่เป็นดอกบ่ครับบ่เป็นดอกเป็นหมากครับพี่นี่ ไม่เป็นแนวใดครับบ่เป็นหมากเป็นหน่วย ครับเนาะ ตรงฟังพูดว่าบักยางเป็นหน่วยบ่ บ่ได้ปลูกแต่บักทุเรียนเลยครับเด้อ เห็นบ่ ส้มเขียวหวานก็ปลูกครับ แล้วก็อันนี้ไอ้ บักมังคุดก็ปลูกครับพี่น้องเห็นบ่ต้นมังคุดนี่ เป็นพุ่มท่วมหัวนี่สองเมตรล่ะ สองเมตรกว่าสามเมตรล่ะ ต้นมังคุด ฟังพุ่นก็ ต้นยาง นี่ก็สระปลาบึกปลาหยังนะครับเนาะเลี้ยงปลาบึก ปลาบึกปลาหยัง แถวนี้แหละครับ ก็จะทำการ อาจจะได้ทำการเอาปลาบึกออกนะครับเนาะเพราะว่าน้ำขุ่นเบิดเลยปลาบึกเสาะทรายฟัง พังไปเลยครับผม นะครับเนาะ นะครับผมยังไรครับอัปเดตพี่น้องที่เบิ้ง ว่าทุกคนถามมาครับว่าแหวบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังละเตี๋ยวบ่ถ่ายอยู่ครับผม บ่ได้มีเวลานะครับเนาะ เบิดหนาทุเรียนเขาแล้วต่อไปกะ ยางพาราครับผม จะเริ่มทำการ กรีดยาง เฮ้ยเสด็จเจาะกรีดยาง อ่านี่ครับยางพาราเนี่ยต้นเขียวชะอุ่มไปแล้วครับ กรีดยางพาราก็จะเป็นอาชีพต่อไปนะครับเนาะ เพราะว่าเขาก็ ตัดทุเรียนแล้วๆ เขาก็ว่านแล้ว นะครับเนาะนี่เกินว่าขยายละ กันหากยางเขามาคุ้ม นะครับเนาะฟังเพียมีต้นหมากยาง แต่ว่าบ่เป็นหน่วย นะครับเนาะนี่ต้นแล้วนี่ก็ต้น บักข้อนี่ ต้น อ่า นี่ต้นอะไรเอียงครับ ผักหวานปลาครับผม อ่าหน่วยหมากยางแต่ว่าบ่ท่านเป็นหน่วยครับหมากยาง แต่ก็มีเครือมีเถาอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ <coughs> นี่ก็ประมาณนี้ไปตัดต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไหลลงแล้ว เตรียม อ่า เป็นว่าอย่างครับเตรียมเขาฤดู หน้าหนาว เออไม่หน้าหนาวครับหน้าฝนนะครับเนาะ อ่าหน้าฝนเขาก็เลยมาเบิ่ง เตรียมพอเรามาเตรียมดินเตรียมหยังไปเพื่อกันดินปอกดินพังนะครับเนาะ นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปมื้อนี้ว่าแบบมีอย่างไรก็สิขอลาไปก่อนเดี๋ยวขอไปเบิ่งทงไห้ทงหน้าก่อนจะเข้า ครับเนาะ อย่าลืมครับเด้อฝากเบิ่งฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์สร้างสรรค์ให้บ่าวแหวนนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ